อาอา Anime Universe Simulator ไอ้ยาลังกาวมากันอีกแล้วฮะกับ map แนว simulator นะครับอยู่กูซินคนเดิมเพิ่มเติมคือเราอยู่กันใน map นี่เลยฮะ Anime Universe นะครับ map นี้นะฮะเขาบอกว่าเฮ้ยมันคล้ายๆกับ map นี้เลยนะอะไรนะ Anime Fighting อะสมัยก่อนที่เราเล่นกันนะฮะ <laughs> ที่ตอนนี้มันเจ๊งบงไปแล้วได้ข่าวว่าจะเปิดภาคสองแต่ไม่รู้เปิดตอนไหนนะฮะก็เลยมาเล่น map นี้ก่อนแล้วกันเขาบอกว่ามันเป็นแบบเวอร์ชันอัปเกรดเลยนะเออเดี๋ยวมาดูกันนี่เขาบอกจะอัปเดตด้วยเนี่ยเอ้ยจะอัปเดตอีกแล้วเหรอ <laughs> ใจเย็นนะเกมมันเพิ่งเปิดให้กูเล่นก่อนมีโค้ดด้วยนะฮะก๊อปโค้ดไว้ก่อนเลยนะครับมาถึงนะฮะไม่ต้องพูดพากย์ทำเพลงนะครับเข้า stone ก่อนนะโอ้โหคูณสองครับผมใส่สัตว์เลี้ยงได้สองตัวซื้อแล้วก็อะไรเนี่ยคูณสองคริสตัลซื้อ lucky มีสามอันเลยเหรอพี่โอ้โหระดับจอร์ดี้นะครับเจ้าของบ่อน้ำมันนะฮะเขานั้นเป็นผู้โชคดีอยู่แล้วนะครับใครที่ติดตามจอร์ดี้มานานเนี่ยก็จะรู้นะเอาว่าว่าไอ้บ่าวนี่มันโชคดีเหลือเกินนะครับเอา lucky ธรรมดาไปก็พอต่อไปฮะ shiny hunter อันนี้ก็คือจะมีโอกาสได้ตัว shiny มากขึ้นใช่ไหม โอเคโอเคโอเค ซื้อก็ได้ครับพี่ วี ไอ พี นี่ไม่ได้เลยนะฮะซื้ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ auto click ครับผมอันนี้จำเป็นมากๆเปิดไข่ได้เร็วขึ้นเสือคูณสองเยนเสือคูณสองเอ่อ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครเสือแม่เหล็กดูดเสือ กระเป๋าเสือ <laughs> โอเค teleport เสือ เรียบร้อยฮะแป๊บเดียวนะครับกูหมดไปแล้วครับผมนะ สี่พัน กว่า Robux นะครับโอ้ยยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะเนี่ยเกมเปลี่ยนที่หลอกเด็กนักกูแล้วล่ะท่านผู้ชมครับแต่ก่อนหน้านั้นฮะก่อนจะไปเล่นกันฝากแบบอนิเมะดีไซน์กันด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับคนที่ชอบคอสเพลย์เป็นตัวละครอนิเมะนี่อัปเดตสงกรานต์กันด้วยเขามาในเกมนะครับว่าเจอกับโซนต่างๆมากมายเลยนะฮะก็เราต้องเดินไปหาตัวละครก่อนนะครับถึงจะปรากฏฮะตรงนี้เป็นโซนอีเวนต์นะท่านผู้ชมนะก็นี่เลยมีเทศกาลสงกรานต์อัปเดตมานะครับนะเออนะครับสามารถกด E นะกด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้นะว่าเท่หรือเปล่านะถ้าถูกใจแล้วก็นะครับอยากจะซื้อตัวละครพวกนี้นะฮะไปเล่นใน map อื่นนะกด E ครั้งแล้วก็ซื้อของได้เลยนี่ครับผมสงกรานต์นะเสื้อสงกรานต์สีดำ taste ดีกางเกงช้างก็มานะครับนะก็โซนต่างๆมีมากมายครับผมเลือก warp ได้เลยนะโอเคนะครับฝากกันด้วยแล้วกันเด้อโซนสงกรานต์ตรงนี้นะเดี๋ยวอัปเดตมาอีกนะครับนะอยากได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสีออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
พร้อมแล้วก็เข้าเกมมาเลยครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับผมนามาถึงก็มาที่เมืองดาวนามิกนะครับโอ้โหเหมือนเป๊ะเลยฮะเหมือนอนิเมะ Fighting เป๊ะเลย <laughs> โอเคก็บอก welcome โอเคคลิกให้คลิกคลิกอะไรพี่อะไรอะไรอ๋อคลิกตรงนี้ครับผมโอ้แล้วมีตัวละครมาให้เราก่อนนะโลกูโลกู ยายเค นี่นะฮะตอนเราเดินมันจะบินตามเราด้วยนะครับโคตรเท่เลย ต่อไปก็บอกให้เราจัดการนะฮะโอเคเอาเอาตัวนี้ละกันตัวนั้นเพื่อนเขาเอาอยู่นะครับนี่ครับตัวละครของเราก็จะต่อยฮะ <laughs> สร้างกองทัพอนิเมะไอ้น้องกระทืบมันเลย ยิงพลังก็เต่า ตา โคตรตึงนะครับ และหลังจากนั้นก็ให้เราไปสุ่มนะครับเพราะเราเรามีเงินเลยไงสุ่มตัวละครกันโอ้มีตัวอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยขอ mythic เลยได้ไหมพี่ตัวเดียวอะไรเงี้ย mythic เลย จัดมาป้ามก็ไปนะครับ common กูจะบ้า โอเค equip best ไปฮะ ได้มาสองตัวนะครับ โอเครับ quest กับท่านผู้เฒ่าเต่ากันก่อนท่านผู้เฒ่าเต่าบอกว่าให้จัดการไอ้พวกนี้ยี่สิบตัวเลยเดี๋ยวขอดูก่อนนะมีร้านค้าไหมพี่โอ้โหอะไรวะเนี่ยวัยรุ่นบูล็อกวัยรุ่นฮินาตะโชโยวัยรุ่นบาสเกตบอลก็มา ราคา สองพัน กว่า Robux เลยอะพี่เอาไว้ก่อนนะเฮ้ยดีนี่โอ้ยเอออันนี้น่าสนใจเออเขาบอกว่าซื้อสองตัวเนี่ยพันเก้าสิบเก้านะนี่ damage ร้อยยี่สิบเจ็ดกับ damage สองร้อยสี่สิบสี่เลยอะพี่โอเค ซื้อเลยพี่ผมซื้อเลย <laughs> นี่มีวัยรุ่นไอ้นี่ด้วยท่านผู้ชมเขาเรียกอะไรนะเดสโนโตะท่านผู้ชมครับนะไอ้นี่กูก็ซื้อซื้อ <laughs> มีเป็ดอะไรกูเอาหมดนะตอนนี้ ซื้อครับผมวัยรุ่นบ้านรวยแล้วจบเกมนี้กันแบบเร็วๆ แล้วก็อย่าลืมครับผมซื้อนี่ด้วยฮะ คูณสอง damage ใส่ลืมใส่ตัวพี่ลืมใส่ตัว equip ก่อนเลยครับผมนี่ยัดเข้วัยรุ่นอนิเมะจัดการมันพี่ ปาบนะครับนี่เป็นไงวิเดียวเท่านั้นแหละกูบอกเลย ตัวมันเกิดน้อยจังว่าพี่ผม ผมตีแป๊บเดียวมันก็แบบหมดแล้วอะพี่เฮ้ยเอามาเยอะๆอีกไม่ได้อะพี่มันมีสัตว์ขี่แล้วท่านผู้ชมเออนี่ไงเฮ้ยผลฟีนิกซ์ท่านผู้ชม ห้าร้อย Robux เฮ้ยอะไรวะด้าเฮ้ยเออมันจะทำให้กูเดินเร็วขึ้นใช่ไหมถ้าใช่กูก็เอาครับผมนะเออจังหวะนี้ขอเดินเร็วๆก่อนนะครับแล้วมันใส่ไงวะพี่โอเคเอา equip นี่เลยครับผมเย็ดเท่อุ้ยจอห์นนี่มันโคตรเท่เลยเพื่อน เฮ้ยอย่างกับสัตว์หางกูว่าไม่ใช่ฟีนิกซ์แล้วแหละทรงนี้ อันนี้เดินเร็วแล้วพี่กูถามจริงโอเค quest เสร็จแล้วครับผมทำ quest เนี่ยถามว่าเราได้ทำ quest แล้วได้อะไรนะครับผมว่าน่าจะได้สัตว์ขี่ไหมเออที่ขี่นะนี่ skip ได้ด้วยนะผู้ชม skip ได้ด้วย <laughs> เออ skip ได้เลยไหมโอเคเขาบอกว่าผมนั้นทำ quest เสร็จหมดแล้วนะผู้ชมอ๋อนี่ไงได้สัตว์ขี่จริงด้วยนะผู้ชมครับเป็นเมฆสีทองเย็นเคโคเท่ เฮ้ยเดี๋ยวจัดการพวกนี้ดิเออว่าแบบตึงหรือเปล่าจัดไปจัดไป นะฮะแล้วก็ซัดไปเลยตรงนี้บุบาสเบบุบาสเบกระทืบมันเลยน้องกระทืบมันเออง่ายอยู่แล้วนะครับจัดการเซลเลยดีกว่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเออทีมเราเนี่ยนะครับจะไหวหรือเปล่าฮะอืมมึงมีเซลกูก็มีเซลเหมือนกันไอ้น้องนี่ขนาดเดินไปครับเลือดหายไปแล้ว สองพัน <laughs> แล้วก็ได้ achievement ด้วย ปลดล็อก damage claim นี่ครับผม ดี พี เอส ของเราขึ้นไป สองพันห้าร้อย เลยนะเมื่อกี้นะครับอือหือโคตรตึงไหนกูดูที่แต่ละคนใช้ skill อะไรบ้างฟิเซอร์ครับฟิเซอร์กงจักรสังหารครับผมโอเค ส่วนเซลก็พลังขึ้นเต่านะครับก๊อปมาจากโกคู ไอ้สองตัวนี้มันทำอะไรวะเนี่ยมึงเอา Death Note มาจดใส่ไอเซลหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยอ๋อนั่นไงมันจดจริงด้วยท่านผู้ชมครับไม่เห็นตายเลยเอลเอลมึงเอาทหารมายิงเลยเออมึงตึงเกินไปหรือเปล่าไอ้น้องชายลากหัวคมๆฮะโดนวัยรุ่นชุดดำลากหัวคมๆ <laughs> ตายโอเคเซลตายเรียบร้อยท่านผู้ชมครับเราก็ไปเมืองต่อไปได้แล้วนะครับใช้เงินแค่ เจ็ดพันห้าร้อย เองเหรอเมืองนี้อะพี่โอเคข้ามไปเลยฮะเออ มาครับผมมาที่เมืองของวันพีซแล้ววะเนี่ยวู้มีตัวละครอะไรบ้างครับเดี๋ยวขอเชยชมหน่อยกด E นะครับฉูลาปาเปียโอ้โหนามีครับผมซันจิเปิดอีกเพ่เปิดอีก อือหือเว้ยลูฟีดหมวกฟางก็มา มีแต่ตัวกระจอกกระจอกโอเคพอพอพอกันทีไหนดู damage พวกมึงดิยี่สิบเก้าโอ้โหกูจะบ้าเอาแบบเวอร์ชัน Robux ดิเท่าไหร่มาดูกันฮะท่านผู้ชมเฮ้ยมีสี่ตัวนะป้าโอ้โหได้รอเลยครับผม spoil กูแล้ว <laughs> ยังไม่ทันทำเปลดอะไรเลยพี่ damage เท่าไหร่อะรอ damage ร้อยแปดสิบห้าเลยพี่ไอพวกนี้แม่งกระจอกไปเลยซาโบมาแล้วจ้าซาโบ มัน spoil กูเลยท่านผู้ชมเฮ้ยเออเมืองเปรตเนี่ยดูดิลองดูดิไหมเราจัดการพวกนี้ยี่สิบตัวฮะฐานเรือโง่ๆขอหน่อยปะบัวลาปะเปียโอเคตายยังเดินไปไม่ถึงเลยนะฮะตายซะละฐานเรือ โคตรตึงผู้ลาปะเปียโอเคเรียบร้อยหายหมดเลยฮะท่านผู้ชมครับต่อไปเราไปตีนี่ดีกว่าโดฟามิงโกเถื่อนโดฟามิงโกเถื่อนพี่ขอตีด้วยผู้ลาปะเปียเลือดหายเป็นหยวกเลือดหายเป็นหยวกเรียบร้อยตายฮะท่านผู้ชมระดับนี้แล้วเราไปตีแบบตัวตึงที่สุดเลยดีไหมเออพวกนี้มันกระจอกเกินไปว่ะ พี่ไม่ชอบเลยไหนตึงสุดโอ้ตึงสุดคือหนวดดำเหรอไม่ใช่โอ้ใครดูดีกว่ารอกูเนี่ยโอ้อยากกันในอนิเมะเลยครับผมเจอกับหนวดดำซะด้วยฮะของจริงไม่ติงนังอยู่แล้วขวดพวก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 ดูดู โคตรเท่เลือดหายเป็นครึ่ง เรียบร้อยฮะได้เงินมาแสนสองนะครับโอ้โหต่อไปฮะมาตีนี่ดีกว่านะครับไคโดอะไคโดนะครับมังกรร้อยอสูรนะโอเคจัดไปเลยละกันนะครับผมมาดูกันว่าจะเร็วขนาดไหนกันเชียวฮะโอ้ลดลดรัวๆเลย <laughs> แป๊บเดียวเหลือสองแปดแล้วนะครับโอ้ยสองเจ็ดแล้วฮะโอ้เร็วเหลือเกินนะครับตอนนี้ ดี พี เอส ของเราอยู่ที่ สามพัน กว่านะถือว่ายังน้อยอยู่นะสำหรับผมแป๊บเดียวครับผมนะจะตายแล้วไคโดกู <laughs> อะไรมันจะกระจอกขนาดนั้นวะพี่ได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะท่านผู้ชมครับนะตัวนี้ป้าบก็ไปครับผมโอ้โหขึ้นรัวๆได้น้อยจังวะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอาจจะตีหลายคนเกิน เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ขี่กันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับว่าได้เท่าไหร่เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวกูข้ามให้เลยนะครับนะเฮ้ย มึงก็รู้อยู่กับใครจอห์นดี้วัยรุ่นบ้านรวยไงโอเค skip รัวๆโอเคนะครับ skip หมดแล้วครับผมหมายถึงตังกูหมดแล้วโอ้ได้เรือมาฮะอู้ <laughs> เฮ้ยมันน่ารักจังวะทรงมึงนี่เหมือนจะเหมือนเรือเอสมาตูนนะแต่ว่าไม่ใช่นะครับทรงกลายเป็นแบบ <laughs> เทาสั้นซันนี่เวอร์ชั่นที่แบบยังทำไม่เสร็จหรือเปล่าเนี่ยมึงไปขโมยเรือใครมาหรือเปล่าไอ้น้องกูถามจริง <laughs> โอเคเราไปเมืองต่อไปกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมไป let's go เมืองต่อไปเรามาที่จูจุสึไคเซ็นครับท่านผู้ชมครับนะสำหรับเมืองนี้แต่ผมเห็นในแผนที่เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆด้วยนะมันเหมือนแบบอารีนาพาซ่านี่คืออะไรวะไปดูดิ มันคือที่อะไรวะมู อีกหกนาที อ๋อในเป็นโรงดันนะท่านผู้ชมครับแล้วก็มี arena shop ด้วย โอเคอ๋อเราสามารถเอาแบบของที่เราไปตีบอสเนี่ยมาแลกได้นะกับไอ้นี่เลยครับผมนะวัยรุ่นด็อกเตอร์ล็อกมึงด็อกเตอร์สโตนไม่ใช่เหรอ <laughs> มึงชื่อด็อกเตอร์ล็อกตั้งแต่ตอนไหนวะพี่เหมือนเดิมตามสไตล์วัยรุ่นบ้านรวยครับผมเราจะสุ่มแค่เวอร์ชัน Robux เท่านั้นฮะ <laughs> เหมือนเดิมเราจัดมาเลยสักสี่ตัว แม่งได้แต่เกลือทั้งนั้นแหละท่านผู้ชมครับนะมาดูพลังพวกนี้มันเท่าไหร่ฮะเจ็ดร้อยเลยเอออู้นะครับงั้นเราก็สู้กับพวกนี้ได้เลยฮะนี่เลยนะครับผม <laughs> เอาเป็นรุ่นคำสาปมึงเจอกูนี่โดนแล้วครับผมฟันเลยครับผมฟันเลยยับยับฟันยับยับแต่ดู skill ดิเป็นไงอย่าแค่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรเท่เท่เกินสับด้วยคำสาปของเจ้าแป๊บเดียวจะครึ่งหลอดแล้วไอ้หนุ่มเนี่ยฝากไปเลยนะครับตอนนี้ ดี พี เอส เรา ดี พี เอส เราขึ้นไป เก้าพัน เลยเอ้ย สามหมื่น เลยท่านผู้ชมเฮ้ยใช้ skill ทีนี่ขึ้น สามหมื่น กูจะบ้าและเหมือนเดิมฮะไอ้พวกนี้โอ้โหกาจอกครับผมนะหัวหน้ามัน <laughs> สับโอ้โหเลือดหายเป็นคืบนะครับเมื่อกี้โคตรตึงโคตรตึงตายโอ้โหได้เงินมาสี่แสนเมืองต่อไปใช้เงินเท่าไหร่วะเนี่ยดูก่อนนะท่านผู้ชมครับเราเก็บตังค์ก่อนสามแสนเองอะพี่เอาจริงกูไปได้แล้วเนี่ย <laughs> แต่ขอไปตีหัวหน้าใหญ่มันก่อนนะผู้ชมโอ้ยไอเรือเปรตนี่เร็วมันช้าเหลือเกินมาวัยรุ่นเกะโท จัดการมันพวกเรากระทืบมันเลยหัวหน้าแก๊งถ้าเรากระทืบมันได้หนังเรื่องนี้ก็จะจบทันที <laughs> ไว้ตึงอยู่นะหัวหน้ามันตึงอยู่แล้วท่านผู้ชมนะรถช้าอยู่ตีตัวนี้เสร็จน่าจะไปลงดันก็ได้แล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอดูเลย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าท่านผู้ชมครับเรียบร้อยเกโทของเรานะฮะใกล้ตุยกันแล้วครับผมมาดูว่าได้เงินเท่าไหร่นะครับอันนี้ฉายเดียวเลยนะฮะตีคนเดียวเด้อนะครับมาดูการจากสี่แสนครับผมขึ้นไปเป็นล้านหนึ่งเลยนะฮะโอเคแต่นี้เหมือนจะได้เวลาแล้วนะครับไปดูก่อนนะ อารีนาพาซ่าครับผมท่านผู้ชมไปนะครับโอเค เฮ้ยมาตรงเวลาด้วยนะครับโคตรตึงนะฮะรอเลยครับผมรอโอเคบอกอารีนายังไม่เปิด <laughs> รอแล้วครับผมพร้อมแล้วครับพี่โอเคไปจอย let's go ผมต้องรออีกนาทีนึงนะฮะกว่าบอสจะเกิดเลยโอเคมีใครจะมาไหมเนี่ยเราต้องพิมพ์บอกก่อนนะฮะอารีนาอารีนาโอเคท่านผู้ชมครับมาเหมือนจะพร้อมแล้วนะครับ start in นะฮะมาแล้วจ้าไหนวะ ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยพี่อู้อู้อู้ Fortnite วะเนี่ยเฮ้ย อู้มีที่เสกด้วยเสกบอสเหรอ
It is I, your Lord Frieza.
ว้าว โอ้โหตัวโคตรเบิ่มเทิมเฮ้ยพี่อะไรวะเนี่ยโอเคยิงปืนใหญ่ใช่ไหมเนี่ยไม่ได้ต้องทำไงต้องฆ่าพวกนี้ก่อนโอเคจัดการเลยครับผมตอนนี้เรามากันประมาณ สามสี่ คนได้นะโอเคจัดการจัดการเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้แล้วเนี่ยถล่มมันถล่มมันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าบอสนั้นตียากหรือเปล่านะเฮ้ยเนี่ยเนี่ยโอเคเราล็อกด้วยปืนใหญ่แล้วล็อกด้วยปืนใหญ่แล้วทำไงต่อวะ ยิงได้ไหมพี่ยิงยิงเอานี่อ๋อโดนจับครับผมกูนึกว่าปืนใหญ่เอาไว้ยิงนะครับที่ไหนได้โดนจับนี่เองโอเคกระทืบมันเลยพี่กระทืบมันเอาเอากระทืบได้สองทีมันลุกขึ้นอีกแล้วโอ้ระบบนี้นี่เองนะฮะต่อไปเราก็ต้องจัดการพวกมันต่อต้องจัดการให้หมดนะครับเดี๋ยวปืนใหญ่จะล็อกตัวให้มันอีกทีหนึ่งอย่างนี้นี่เองระบบนี้ใช้ได้โอเคตรงนี้ฝั่งนี้โดนล็อกไปแล้วฝั่งนี้โดนล็อกไปแล้วโอ้มีการยิงโอ้มันไม่มีการสาดพลังใส่เราด้วยเอ้ยเกินไปหรือเปล่าน้องชายโดนล็อกโดนล็อกมึงโดนล็อกแล้วโดนล็อกนี่เรียบร้อยตึงหมดแล้วพี่ หมดยังอีกตัวหนึ่ง โอเคโดนแล้วนะครับโดนล็อกแล้ว ลงมาฟิเซอร์ลากคอมันลงมากระทืบมันกระทืบมันรัวๆบูละปะเปียบูละปะเปียบูละปะเปียโอเคเรียบร้อยครับผมน้ำหมดไปแล้วหนึ่งหลอด เฮ้ยแปลงร่างนะผู้ชมเฮ้ยมันแปลงร่างสองว่ะเฮ้ยเฮ้ยเกมดีว่ะเกมโคตรตึงมีเสียงพากย์ด้วยนะมันโคตรเท่เลยว่ะเฮ้ยเกมนี้อะไรกันเนี่ย อ่ะเรียบร้อยตีหมดแล้วครับพี่ลงมาอีกรอบหนึ่งพี่ลากคอมันลงมาเลยไอหมาตัวนี้นะครับแล้วเราก็กระทืบมันนะครับโอเคเลือดมันยังมีอีกหลอดหนึ่งด้วยนะ จัดไปครับผมอันนี้น่าจะครึ่งหลอดฮะ ฟิเซอร์อีโวเหรอพี่มึงอีโวอะไรกระทืบกระทืบเลือดหายไปครึ่งหลอดนี่เรียบร้อยครับผมนะ ก็ไม่ต้องรีบตีหรอกครับมันล็อกนะฮะอู้ มีวัยรุ่นคัตสึยูตะมาด้วยต่อไปครับผมจัดการลูกน้องมันต่อโอเคครับผมจับได้อีกรอบนึงแล้วฮะมาดูกันครับผมกระทืบมาเลยนะไอ้น้องรออะไรจัดเลยละกันครับผมเออเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะอีโวเป็นร่างอะไรต่อตอนนี้เหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับผมไม่รู้ว่ามันมีอีกกี่รอบนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเรามากันประมาณสองคนสามคนเองนะครับโคตรน้อยเลยนะ และแต่ละคนยังอยู่แบบด่านแรกๆกันอยู่เลยโอเคมันน่าจะอีโวอีกร่างหนึ่งครับท่านผู้ชม ไอ้จาระกาวอุ้ยร่างสุดท้ายโอเคร่างสุดท้ายฮะรู้เรื่องใจเย็นพี่ใจเย็นพี่อย่าใจสาพลังเลยโอ้โหพี่ก็โหดเกิน โอเคเรียบร้อยฮะโดนล็อกอีกรอบหนึ่งครับผมนะมาเลยละกันจัดการไปเลยฟิเซอร์ร่างสุดท้ายไอ้น้องกระทืบมันกระทืบมันเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีอีกร่างเดียวมึงบ้าหรือเปล่ามันไม่ไหวหรอก <laughs> มันโหดเกินมึงจะมีกี่ร่างเดียวเวน กระทืบไปครับโอเคครึ่งหลอดเรียบร้อยฮะโอเคมันลุกขึ้นยืนแล้วครับผม <laughs> มาดูกันว่ามันโอเคมันเสกบอสโอ้โหมีจอมันบูด้วยโอ้ยเหลือห้าแสนพี่โอ้โหไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน ไหวไหมไม่รู้ว่าระหว่างนี้เราท่านผู้ชมเราเปิดกาชากันเลยดีกว่าครับผม สามพัน Robux ฮะได้แปดตัวนะครับวัยรุ่นพวกนักบอลนะครับนักวอลเล่นะฮะซึ่งแม่งน่าจะเก่งกว่าพวกที่กูใส่อยู่ตอนนี้แน่นอนเปิดมาเลยแปดคริสตัลครับผมฉูหลาป๋าเพี้ยโอ้โห ฮินาตะโชโยกุมาตึมเลย equip ไปเลยพวกนี้นะครับมาช่วยกันหน่อยละกันน้อง กระทืบมันดู damage หน่อยดิ ตึงไหมพวกมึงเนี่ย damage เท่าไหร่ ดี พี เอส หมื่นเก้า สองหมื่นนะท่านผู้ชมครับต่อยปกตินะฮะโอ้โหเกินไปหรือเปล่าไหนดูดิโอ้ยมีประตูด้วยเจ๊แค่ โอ้โหลูกบาสสามหมื่นแปดนะ damage โหตึงโอเคใช้ได้ฮะเตะบอลเข้าโกนะฮะและลูกบาสอันเบอร์เริ่มเทิม <laughs> โหดเกินไปหรือเปล่าวะพวกเนี้ยโอเคท่านผู้ชมครับเหลือสี่สิบสองวินาทีฮะโอเคล้มครับผมล้มล้มเลยแล้วก็กระทืบมันเลยกระทืบเลยเลยพี่เร็วครับผมอีกสามสิบวิไอ้น้องชายเร็วเลยรีบเลยโอ้ยแม่งลดโคตรช้าเลยเลือดมือเดียวเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าสิบวิสุดท้ายท่านผู้ชมสิบวิสุดท้ายพี่เฮ้ยเร็วเร็วหน่อยน้องชายห้าวิแล้วห้าวิแล้วไหวไหมเนี่ยเฮ้ยสามวิสามวิพี่สามวิสองวิสองวิเฮ้ยโอ้โหนิดเดียว จบโอ้โหเสียวเสียวเล็กๆโอ้โหได้มาสี่สิบสามเจมมาท่านผู้ชมครับโอ้โห fail ฮะ เออผมไม่รู้ว่ามันจบอันนี้แล้วมันจะมีร่างอื่นอีกไหมแต่ว่าโอ้โหเกือบชนะอะไรกันวะเนี่ย ชีวิตผมทำ damage ไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมโอเคแล้วก็ปลดล็อกเมืองต่อไปกันดีกว่าท่านผู้ชมครับโคตรตึงโคตรอันตรายเฮ้ยลงด่านมันสนุกนะโอเคต่อไปด่านนารูตูดครับผมนะก็สุ่มไข่กันหน่อยละกันนะครับก่อนปิดคลิปโอเคนะครับเดี๋ยวมาดู skill กันหน่อยละกันตึงหรือเปล่าครับผมโอ้โคตรตึงเลยแหละนะครับจังหวะนี้อะไรมันจะโหดขนาดนี้วะเนี่ยต่อไปครับด่านต่อไปก็วันที่สิบห้าเดือนสี่เนาะเดี๋ยวจะมานะครับก็อาจจะหลังจากคลิปนี้ลงประมาณสองวันนะฮะก็น่าจะมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคขอดู skill กูอยากดู skill พี่ขอตีขอตีเพนเลยดีกว่า เพนหวัดดีเพื่อน love นะฮะ ไหลเป็นน้ำกูบอกเลย ไหนขอดู skill ของพวกนายหน่อยดินะครับมีนาโตะกับล็อกเลียโอ้โหประกายแสงสีทองโคตรเท่หมุนกระทืบเลือดหายเป็นวาโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะหมดไปรวมๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน Robux ครับผม <laughs> เด็กมาม่าและเหล่าก็กูนะครับโอเคใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไปเล่นแบบ Anime Design กันด้วยนะครับใครชอบคอสเพลย์ไปเสียตังค์กันได้ในแบบกูนะฮะ <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าส่งมาเลยนะแบบ simulator เนี่ยกูจะบ้าตายหมดตูดทุกทีเลยไปแล้วบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป